ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ Review ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กับ deck profile ของผมนะครับ deck มังกรขั้นเทพนะของมิโคโตะยูกะ ที่มาที่ขอเสริมมาจากชุดนี้นะครับ บี เอฟ ที เอส บี ที ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมซื้อมาได้ซื้อได้ซื้อมาได้แค่สามกล่องนะ ไม่มันกล่องที่สี่ไม่มีขาย โอเค มาเริ่มดูของข้างในกันเลยครับว่าผมใส่อะไรกันบ้าง ใบแรก อ่า แน่นอน flag จะใส่เป็น Dragon World นะครับผม buddy เราใช้เป็น กาแกนทัวร์ดราก้อนนะครับ เนี่ยตอนนี้นะผมใส่เป็น buddy โอเค ต่อมาเป็น อ่ะเอาเดี๋ยวเอาเอาหมวดกาแกนทัวร์ธรรมดาหมดก่อน ตัวตัวต่อมาครับกาแกนทัวร์ เทพผู้ลืมตาตื่นกาแกนทัวร์ดราก้อนนะครับ อันนี้ให้มาจาก ที ดี ใส่ใส่ไปสี่ใบนะครับ ใส่อย่างละสี่อ่ะรวมเป็น buddy อันนี้คือ buddy ของผมนะ โอเค ตัวต่อมาเป็น อันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาของออกจากเฟรมก่อนเพราะว่าวันนี้ใช้เฟรมเล็ก เอาไม่ได้เอาขากล้องใหญ่มา ตัวต่อมาเป็น กาแกนทัวร์ดราก้อน Blast Mode นะครับ อันนี้ตีได้สีคีเพียวๆตัวเดียวเลยเพียวๆเลยสีคี ตัวต่อมานะครับ กาแกนทัวร์ดราก้อน Sonic Mode นะครับผม อันนี้ใส่สี่สามใบเหมือนกันถ้ามีใส่สี่ด้วยซ้ำเพราะหาของอีหาอีกกองยังไม่ได้ โอเคผ่านไป ตัวต่อมานะครับผม ในนี้ผมจะไม่ใส่ไซส์สามนะทุกคน โอเค ได้ละ ตัวต่อมาเป็นกาแกนทัวร์ดราก้อน Recover Mode นะครับผม อันนี้ใส่ไปไม่ใช่หรอก จะได้พลังชีวิตเพิ่มสามหน่วย โอเค Recover Mode ใส่ไปสาม ตัวต่อมาเป็น กาแกนทัวร์ดราก้อน Slash Mode นะครับ อันนี้ใส่ไป สามเหมือนกันจะได้ ได้ stand จะ stand ดาบด้วย stand ดาบ item เรา โอเคผ่านไปเกรด ไซส์สามผ่านไป เอ้ยไม่ใช่ไอ กาแกนทัวร์ดราก้อนมันน่าจะหมดแล้วแหละ ตัวต่อมาผ่านไปครับ ตัวต่อมาเราใส่เป็น รันเซ่การ์ด รันเซ่การ์ดดราก้อน อันนี้ใส่สามเหมือนกันนะ ผ่านไป ต่อมาเราใส่เป็น กาแคทเอาไม่ใช่ อันนี้ต่อมาเป็นไซส์หนึ่งเลยครับ ไซส์หนึ่งเราใส่กาแคทสามใบเร่งเกตเร่งจั่ว แล้วก็กาเบิร์ด ใส่กาเบิร์สสามใบเหมือนกันครับ ได้โซได้จุได้โซ อย่างละตัวละใบ ลงมาเป็น กระดอก ชาร์จสองเกตเมื่อลงมาเห็นเห็นพวกลงมาปุ๊บเห็นพวกก่อนแล้วก็ตัวโดดลงมาปุ๊บได้ได้สามได้สองเกตชัวร์แน่นอน ใส่สามใบ โอเคใส่หนึ่งหมดละ เก็บการสามสหารเลย ไอ้สามตัวนี้ตัวโจ๊กในเรื่อง ตัวฮาเอาง่ายๆเถอะ ตัวต่อมาเป็นไอ้นี่นะครับใส่สูตรละ ใส่สูตรเราใส่ไปไม่เยอะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ ขอขอขอมาก่อนโอเค ได้ละ ใช้ศูนย์ใบแรกเราใส่เป็น ผู้พิทักษ์แห่งดาบ กา ไอเนอร์ ใส่มาสามใบครับ โอเค ใส่สามใบพอ ต่อมาเป็น กากาเซล อันนี้หาได้จาก ที ดี นะครับตัวกาเซลเนี่ย ใส่สี่ มามาบัฟพลังเฉยๆตัวต่อมาใส่เป็น กาแวตนะครับกาแวตสามใบเหมือนกันโอเค ใส่ศูนย์หมดละ มาต่อกันที่ไอเทมนะครับผม ไอเทมเซตแรกไอไอเทม ผมใส่ ไม่เยอะเหมือนกันไอเทมใส่แค่พอพอ พอให้เราดูดูในไทยได้ไปก่อน แล้วเราใส่เป็น กาเซเบอร์ ไอเทมหลักของยูกะคุงนะครับใส่ไปสามใบ ต่อมาเป็น ดาบมังกรเทพ กากริบนะครับ ใส่สามใบเหมือนกัน เพราะว่าหารจะสาม ตัวต่อมาเป็น ดาบมังกรเทพ กาเซเบอร์ นะครับผม ใส่สี่ จากที่อันนี้จาก ที ดี นี่จาก บี ที แล้วก็ตัวต่อมาเป็น ดาบมังกรเทพ กาดรักเกอร์นะครับดาบสั้นของเราใส่สอง อันนี้ไม่ บวกแค่ชีวิต นะอันนี้ ได้จั่ว โอเคครับโอเคผ่านไป สำหรับไอเทมไอเทมหมดแล้วนะครับใส่แค่นี้ ตัวต่อมาเป็น อ่าเวทมนต์ยาวๆแล้วตอนตอนนี้เวทมนต์ก็ใส่ไปค่อนข้างจะเยอะนะเด็กนี้ อ่ะแบบแรกเราใส่เป็น ดราก้อนชิลชินโล่แห่งมังกรเขียวนะครับผม สองใบ โล่แห่งมังกรฟ้าธรรมดาไปอีก สี่ใบอันนี้เรื่องนี้ เน้นเกรดเยอะต้องใช้เกรดเยอะนะครับผมไม่เลยไม่บวกพลังชีวิตเพิ่มเท่าไหร่ ลงมาเป็นกาแกนทัว สวิสโหมดนะครับอันนี้จำจริงอยากใส่สีด้วยซ้ำหาไม่ได้ โอเค ขอเก็บก่อนเลยแล้วกัน โอเคผ่านไป วันนี้หา playmat ไม่เจอนะครับก็เลยเอา ของมาแทน playmat ไปก่อน อ๋อมันก็หลวมไปอ่ะเออ ก็มาเป็นไอ้นี่ครับ กาออราเคิลนะครับอันนี้ใส่สี่เอ้ยอันนี้ใส่สามกัน แล้วก็ กาเอเนจีนะครับ อันนี้เอา ใส่ อันนี้ผมใส่สี่นะ เร่งพลัง บวกพลังเพิ่มได้ดีมาก ตัวมาเป็นดราก้อนชายนะครับผม อันนี้ใส่สาม อ่าตัวต่อมาเป็น กาเบรก กาเบรกนะครับเราใส่สามเหมือนกัน ตัวต่อมาเป็น กาแฟรี่นะครับ เออกาแฟรี่ไม่ใช่กาแฟรี่ กาแฟรี่ใส่สาม ลงมาเป็นอันนี้ใครจะใส่ก็ได้ยังไม่ใส่ก็ได้นะอันแจเนี่ยผมใส่มาขำๆเฉยๆ Mercenary Mercenary อันนี้ใส่สาม ลงมาเป็น เวทมนต์ชุดสุดท้ายที่ผมใส่นะ ดราก้อนกริมมัวนะครับผม สามใบเหมือนกัน ของของเก่ามากที่ตัวเนี้ย มันหาง่าย เลยใส่ใส่มาสาม โอเคครับผมเวทมนต์ก็จะหมดแค่นี้ครับใส่ใส่มา ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป แต่แน่ๆกูเล่นเกียรติ ตัวต่อมานะครับ ต่อที่ไม้ตายนะครับไม้ตายใบแรกเราใส่เป็น นี่ครับ กากาเรตพานิเชอร์นะครับ อันนี้ใส่สี่จาก ที ดี ศูนย์หนึ่งเหมือนกัน ตัวต่อมาตัวสุดท้ายละเราใส่เป็น ชินกาแกนทัวร์พานิเชอร์นะครับอันนี้ใส่อันนี้ใส่สามนะ โอเค deck ผมก็จะประมาณนี้ครับดราก้อนเวิลด์สายมังกรเทพนะครับผมหรือ มังกรขั้นเทพของเรานั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ